สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เอามื้อนี้มาพบมาพ้อกับบ่าวมีคือเก่าเนาะ มื้อนี้มาพร้อมกับสาวจันทร์พี่น้องมื้อนี้ อ่า
มื้อนี้สิมากินตำบักหุ่งให้เบิ่งเด้อมื้อนี้
อากะสิมีเนาะตำบักหุ่งมีเขียบหมูเนาะหลายๆเลยพี่น้อง ก็มีซี้นแห้งเนาะมีส้มมามามา
มีส้มผักพร้อม
ส้มผักพร้อมเนาะเอามาแซ่บๆนำกันพี่น้อง
ข้าวเหนียวร้อนๆ
ข้าวเหนียวในฮ้อนดีๆเลยหากันนึ่งแล้วเมื่อกี้ เริ่มเลย
เบิ่งซิมคำหนึ่ง
มามาพี่น้องทางใกล้ทางไกล
อืม
คลิปนี้ตอนสิบสองโมง
แซ่บ
พอดีเนาะ อืม
กรอบเป็นกรอบ อันนี้ส้มหมูอันนี้นะ
แบบหมู
อืม
อันนี้ส้มผักเนาะ
แซ่บ
ห้องเอ้ยข้างๆคนเอาให้ นี่ก็ส้มหมูให้เองกินเองนั่นปะ
แม่น
ให้เองกินเองพี่น้อง เห็นได้ประมาณสิบห่อเนี่ย ทดลองมามันแซ่บมันน่าก็เห็นไหม
แซ่บ
อืม ส้มผักนี่พอดีกินเลย ส้มพอดี ผักแกมก็สิมี ผักสลัด บุรพา
มีผักสลัดบุรพา
หอมเปรย์เห็นปะ
อืม
ชิ้นแห้ง
เกลียบหมู กรอบกรอบ อืม
แคบหมูก็ทอดเอง แซ่บหลายทุกคน มาเด้อพี่น้องฮะ
ตำบักหุ่งบ่ได้เผ็ดนะใส่มะเผ็ดแต่สี่หน่วย
มากินนำกัน พอดีอ่ะ
สาวจันกินเผ็ดบ่ได้
แคบหมูทอดเอง อืม
อืม ข้าวเหนียวก็หอมๆ
ออกมาเป็นสวน ครับ อืม พี่น้องโทรศัพท์พี่น้อง ครับ ตั้งเงินเนาะเป็น แซ่บ อืม มันเนาะแคบหมูเนาะ
อืม
อืม
ส้มผักก็พอดีแซ่บ เฮ็ดแบบบ้านๆเราเนาะ
ตำบักหุ่งฝีมือสาวจัน
กรอบโพดเนาะ
อืมแซ่บ กินอาหารแบบนี้คิดฮอดบ้านเรา ตำบักหุ่ง ส้มผัก ทุกอย่างว่าเฮ็ดเองกินเองนะพี่น้อง ไม่ได้ซื้อตลาดเนาะ เฮ็ดเองกินเอง แซ่บเพียง อืม แซ่บแซ่บ สูตรน้ำ อืม น้ำผักส้ม สุดยอดเนี่ย
อืม
กรอบแห้งอ่ะ อืม แตกไปหน่อย ความแซ่บมันไม่ว่าเลย ผมมีคำบรรยาย
แซ่บ มันมีปิ้งปลาใส่แห้งสิคะ
อืม นี่ปลานิ่นเนาะฮ้อนๆเนาะ
ตำบักหุ่งกินกับอิหยังก็แซ่บ
อืม อืม กับกระปอกกระปูกะคัก ปูนา ปิ้งปลา ชิ้นแห้ง แคบหมู เข้ากัน
เข้ากันอำลำแท้บัดนี้ อืม ฟังแต่เสียงก็รู้เนาะ
บ๊ายบายพี่น้อง